สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน มาแล้ว ผู้ใดมาผู้ใดมา
สมใจบ่สมใจบ่ อยากไปหาลูกบ่ได้ กับไผเนี่ย สมใจบ่ เอา
กระท่อมฟ้า แววเสียงสนุวาวดังคือภาพความหลังครั้งเรา อยู่นา ห่างบ้านมาไกล พัดพรากกันไปหัวใจห่วงหา คือทอดถอยทางกลางนาคือทอดสัญญา สนุวาว
ดีใจน้องยายดีใจดีใจด้วยนะยายนะดีใจด้วยนะยาย
พี่บางเองเฮ็ดทาบ้างหันในเบิ้งนะ
ยังจ้ะ
เฮ็ดทาบ้างหันน่ะ นั่นล่ะ โอ้
นี่จะได้ออกข่าว เอาสานฝันให้คุณยายเด้อมื้อนี้เด้อยายเด้อ สานฝันให้คุณยายแล้วคุณยาย90
บ่ว่าแต่คุณยายเขา
ปีอายุหลายที่สุดที่ผมเห็นมาเนี่ย
บ่ว่าคุณยายเก่าสิแต่เฮาบ่ทันได้ฮอด90เขายังอยากเห็นอยู่นะ
เขายังไม่ได้อยู่เนี่ย
อันหน้ามาทำเป็นจังน้อยนะอย่าเบิ่งตัวเป็นเวร
เขายังไม่ได้อยู่ ไป5 บาท
ขออนุญาตให้น้องไปเช็คซาวด์ก่อน
ไปขอบคุณหลายๆนะครับเด้อไปไปไป
เรา อยู่นา ห่างบ้านมาไกล พัดพรากกันไปหัวใจ ทนทางกลางนาเพื่อสัญญาสนุวาว นา เสียงสนุก บ้านเฮาเคยมีรักจริง บางหลอกไม่ผิดตัวนักที่สอง เรา ได้ไปกับเขาไม่พอ